วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาพบกับรองเท้าฟุตบอลที่เป็นการกลับมาของตำนาน ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ห่างหายกันไปเกือบ สิบ ปีเลยนะครับ ที่ Nike ซี ที อาร์ สามหกศูนย์ Maestri สาม เนี่ยเคยออกมาให้ทุกคนได้ยนโฉมกันนะครับ แล้วก็ถูกหยุดการผลิตไปในช่วงปี สองพันสิบสี่ นะครับ วันนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นตัว Special Edition นะครับ แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับ ซึ่งนี่ฮะอยู่ในมือของผมแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความพิเศษตั้งแต่ลวดลายของกล่องเลยนะครับ คือถ้าจะเห็นรองเท้าปกติของ Nike เนี่ยก็จะเป็นสีเงินหรือว่าสีเทาธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เขาจะออกแบบมาให้สอดคล้องกับตัวรองเท้าตัวนี้ครับ ก็เป็นสีเหลืองแล้วก็สีดำนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมต่อนองจะพาทุกคนมาเปิดกล่องกันนะครับผม อยู่ในมือของผมแล้วนะครับ กับเจ้า Nike ซี ที อาร์ สามหกศูนย์ Maestri ตัว Special Edition นี้นะครับ ก็ เห็นรูปลักษณ์เนี่ยจะเห็นมีความคล้ายคลึงกับที่เราเคยเห็นตัว ซี ที อาร์ สามหกศูนย์ Maestri ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ในช่วงแบบเกือบ สิบ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าจะเห็นเนี่ยก็จะเห็นเป็นความเป็นเอกลักษณ์ของ ซี ที อาร์ สามหกศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นตัวลายเส้นที่มี ขีดมาจากตรงบริเวณเชือกลงมา ในช่วงชุดพื้นของข้างเท้าด้านนอกนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็สีดำนะครับ ตัวของหนังของรองเท้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้ตัว Kanga Light นะครับ ซึ่งเป็นหนังสังเคราะห์ที่มีการออกแบบมาให้คล้ายคลึงกับวัสดุของหนังจิงโจ้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะมีทั้งความนุ่มนะครับ แล้วก็ความทนทานในการลงเล่นนะครับ ก็จะมีในส่วนของเทคโนโลยี เอ ซี ซี ด้วยนะครับ ก็คือตัว All Condition Control นะครับ ซึ่ง Nike เนี่ยก็ถูก เอ่อ เขาเรียกว่าออกแบบ เทคโนโลยีตัวนี้นะครับ เพื่อให้ สามารถลงเล่นในทุกๆสภาพอากาศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ฝนตกหรือว่าหิมะตกเนี่ยก็สามารถลงเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับ ส่วนของ บริเวณข้างเท้าด้านในนะครับ ก็จะเป็นตัว ทรี ดี Control Pad นะครับ ซึ่งก็จะมีการแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ เป็นฝั่งละสี่นะฮะ สี่ตัวนะครับ ก็จะมีการแบ่งครึ่งนะฮะ สีก็จะมีเล่นสองสีครับ สีเหลืองแล้วก็สีดำตรงนี้นะครับ ซึ่ง Nike เขาก็บอกว่าเทคโนโลยีของตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมลูกฟุตบอลให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่รับหรือว่าส่งบอลนะครับ ในส่วนของตัวเชือกรองเท้านะครับ นี่ก็จะเป็นตัว asymmetrical laces นะครับ ซึ่งคำว่า asymmetric เนี่ยความหมายก็คือเรื่องของความไม่สมดุลนะครับ ซึ่งถ้ามองจากตรงนี้เราจะเห็นว่าบริเวณลายของเชือกเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นทางตรงนะครับ ก็จะมีการเอียงเข้าด้านใน ซึ่งก็เป็นจุดเด่นที่ ซี ที อาร์ สามหกศูนย์ เนี่ยใช้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งการที่ ทำให้บริเวณเชือกเนี่ยเข้าอยู่ในข้างเท้าด้านในเนี่ยก็จะเป็นการเปิดพื้นที่ตรงหลังเท้าตรงนี้นะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการควบคุมลูกฟุตบอลนะครับผมมาในส่วนของบริเวณชุดพื้นนะครับแผ่นชุดพื้นตรงนี้เนี่ย Nike เขาก็ออกแบบมาเพื่อช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นแล้วก็การตอบสนองนะครับแล้วก็ส่วนของปุ่มเนี่ยถ้าจะเห็นเนี่ยก็จะมีปุ่มสองแบบนะครับเริ่มจากบริเวณข้างเท้าด้านในส่วนของตรงนี้นะครับ ปุ่มก็จะมีลักษณะที่เหมือนจะเป็นวงกลมนะครับซึ่ง Nike นี่ก็บอกว่าเป็นการออกแบบที่ช่วยในเรื่องของการหมุนตัวนะครับสามร้อยหกสิบองศาซึ่งก็เป็นไปตามชื่อของรุ่นนี้เลยนะครับก็คือ Nike ซี ที อาร์ สามหกศูนย์ นะครับปุ่มของข้างเท้าด้านนอกเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับจะมีความคล้ายกับใบมีดมากกว่านะครับเขาบอกว่าชุดปุ่มตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนทิศทางในการวิ่งนะครับแล้วก็การออกตัวในการวิ่งให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับโอเคครับนั่นก็คือทั้งหมดของเทคโนโลยีของเจ้ารองเท้าตัวนี้นะครับซึ่งถ้าใครได้เห็นเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกย้อนไปถึงตัว Nike ซี ที อาร์ สามหกศูนย์ Maestri สาม ตัวเก่าเลยนะครับที่เคยออกมานะครับก็ อย่างที่บอกไปว่า ตัว Maestri เนี้ยก็มีความหมายว่า Master นะครับก็เป็นการควบคุมเกมกลางสนามนะครับอย่างที่เมื่อก่อนเนี่ย อันเดรส อิเนสตาเนี่ยก็ใส่เจ้าตัวนี้นะครับเรื่องสีก็สีเหลืองดำตรงนี้ก็ถ้าเห็นก็จะนึกถึงตัวเก่าที่เคยออกมาก่อนหน้านี้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบ การควบคุมลูกฟุตบอลนะครับก็คิดว่าตัวนี้ก็น่าจะเหมาะกับสายกองกลางที่คอยควบคุมเกมกลางสนามนะครับผมก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่า Nike ซี ที อาร์ สามหกศูนย์ Maestri สาม ตัวนี้เป็น Special Edition นะครับก็มีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Ari Football เท่านั้นนะครับในประเทศไทยนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้ต้องไปสั่งที่ช่องทางของออนไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท arifootballstore ดอท คอม นะครับใครที่ต้องการตัวนี้ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์นะครับแล้วก็รอประกาศผลเพื่อลุ้นรับสิทธิ์ผ่านทางอีเมลที่ลงทะเบียนไว้กับเว็บไซต์นะครับก็ราคาเจ้าตัวนี้อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับผม โอเคนั่นก็คือทั้งหมดครับกับรองเท้าตัวนี้ฮะเดี๋ยวไปดูในกล่องหน่อยนะครับว่าเขา มีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ จริงๆก็จะเหมือนกับ ตัวรองเท้ารุ่นอื่นๆนะครับก็จะมีการให้ถุงรองเท้ามาด้วยนะครับซึ่ง นี่ก็จะ ทำออกมาเป็นตัวสีเหลืองดำนะครับเหมือนกับสีของรองเท้าตัวนี้เลยนะครับก็ข้างนี้ก็จะเป็นแบรนด์ Nike นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็จะเป็น ซี ที อาร์ สามหกศูนย์ ครับตามชื่อของรุ่นนี้เลยนะครับผมโอเคครับและนี่ก็คือ Nike ซี ที อาร์ สามหกศูนย์ Maestri สาม Special Edition ครับและนี่คือทั้งหมดของ Ari Review ในตอนนี้แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับผมต่อนะน้องครับ